สวัสดีครับชาววิชีเกมเกรียนชายแลนด์นะครับ ก็หายไปนานนะครับก็คือมีภารกิจเนี่ยอยู่ม.6 แล้วมีสอบนู่นสอบนี่แล้วก็มี ต้องไปแข่งขันมายากลนะครับหลายอย่าง ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน ปัญหาวิธีการ fix error นะครับerror สกุล .dll ก็คือ มันจะถามหาไฟล์ dll นะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ มันก็จะขึ้นประมาณนี้ครับ The program cannot start because แล้วก็ชื่อไฟล์นะครับจุด dll is missing from your computer ก็คือ ไฟล์เนี่ยมันไม่มีอยู่ในเครื่องนะครับ ก็คือมันต้องการไฟล์เนี่ยเพื่อที่จะมาเปิด ไม่จำเป็นต้องเป็นเกมนะครับ อาจจะเป็นโปรแกรมก็ได้นะครับ ปัญหาเนี่ยมันอาจเกิดขึ้นได้ตลอดเลยครับ วิธีการแก้ไขนะครับ นี่แล้วก็เข้า Google ครับ เราดูชื่อไฟล์ไว้นะ ชื่อไฟล์เนี่ยเราต้องเอาไป search ใน Google นะครับ เพื่อที่จะหาโหลด แล้วก็เอามาใส่ไว้ในโฟลเดอร์ของเครื่องเรานะครับ โฟลเดอร์ที่มัน ขึ้นนะครับ ก็คือของผมจะเป็นเกม Splinter Cell ครับ เราไม่ต้องไปพิมพ์เลยนะครับว่าอะไรหายเนี่ย พิมพ์แค่ชื่อของมันก็พอครับ ให้มันตรงกันนี่นะครับ เมื่อตรงแล้วนะครับ ก็จะมีเว็บไซต์เว็บหนึ่งครับ ก็คือเป็นเว็บ dll file ครับ ก็เข้าไปเลย นี่ หน้าตามก็แบบนี้อันนี้ไปดูก่อน ประมาณนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลด zip ไฟล์ไอตรงนี้เราไม่ต้องไปโหลดมันครับ คือแม่งยุ่งยากนะครับ เป็น โปรแกรมอะหาให้อัตโนมัติ เราแบบนี้ไปเลยดีกว่า ขึ้นมาอะไรก็ค่อยมาโหลด จะได้ไม่ต้องแดกสเปคเครื่องนะครับ ก็เมื่อเราเข้ามานะครับ มันก็จะมีให้เลือกหลายเวอร์ชันครับ แต่บางอันก็จะไม่มีให้เลือกนะครับ มีแค่อันเดียวเลย แต่เวอร์ชันเนี่ยไม่จำเป็นหรอกครับ เราดูแค่ของเราก็พอว่าเครื่องของเราเนี่ยกี่บิต กี่บิตนี้ก็คือ Windows นะครับ ของผมจะเป็น Windows 7 32 บิตนะครับ ก็ อันนี้ครับ กดเข้าไปแล้วก็ดาวน์โหลดเลย ก็เซฟไว้ใน ไว้เดสก์ท็อปก่อนแล้วกัน นี่ โอเค เมื่อเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เราไปคลิกขวาเนี่ยที่เราต้องการนะครับ ที่มันขึ้น error เนี่ย แล้วก็ไปที่ Open File Location ก็คือเปิดแฟ้มที่อยู่ของมันนะครับ ก็คือมันอยู่ในนี้ของผมที่แม่งขึ้น error เนี่ยแหละ แล้วก็ไอเนี่ยที่เราเพิ่งโหลดมานะครับ นี่ แล้วก็ ช่างวิลา ไอ ขยับดีเฮ้ย แม่ง error ขออภัยครับ คอมกาก โอเคครับ เมื่อเราเปิดมานะครับ เราก็ต้องแตกไฟล์นะครับ แตกไฟล์เข้าไปในไอไฟล์ location ของมันนะครับ ก็ลากเข้าไปเลยครับ นี่ลากแล้ว แล้วก็ลองเข้าดูครับ ถ้ามันขึ้น <laughs> error อีกนะครับ แต่ครั้งนี้เนี่ย มันถามหาไฟล์อื่นอีกก็คือ เราก็ทำวิธีเดียวกันครับ นี่เราจะพิมพ์ค้นหาในเว็บนี้เลยก็ได้ครับ D3 D3 D X 10เนี่ย ขึ้นเลย โอเค เป็นอะไรวะเนี่ย เครื่องผม โอเคครับ ขึ้นมาแล้ว ก็ดาวน์โหลด zip ไฟล์เหมือนเดิมครับ ถ้าไม่มีให้เลือกก็โหลดได้เหมือนกันนะครับ จะกี่บิตก็ เซฟครับ โอเค หวังว่าจะไม่ขึ้นอีกนะ ผมเคยแม่งขึ้น 4-5 รอบอะ ลองดู คำพูดแม่งเป็นลาง ที่มันขึ้นบ่อยเนี่ย ก็คือเหมือนคอมแม่งลงใหม่นะครับ เครื่องผมเนี่ย คืออันเก่าเนี่ย เสร็จไปเยอะแล้วแหละ ก็คือแก้ไปเยอะนะครับ แต่สำหรับคนที่ขี้เกียจก็ไปโหลดเป็นพรีเมียมเป็นอะไรก็ได้ครับ แต่ว่ามันต้องเสียเงินนะครับ อันนี้มันฟรี แล้วก็ไม่กินเครื่องด้วยก็คือ มีปัญหาอะไรก็แก้แค่เฉพาะจุดนะครับ เราไม่ต้องไปมีตรวจหาตรวจจับอะไรมันหรอกเนาะ ง่ายๆแล้วกัน โอเค ลากไปใหม่ มีคนไม่ขึ้นนะ โอ้โห แม่ง audio อีก โอ้ ชิต อู้ยก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ผมจะขออนุญาตตัดข้ามวิดีโอแล้วกันนะครับ ในส่วนนี้ จะได้ไม่เสียเวลาท่านผู้ชมนะครับ โอเคครับ หลังจากแก้เสร็จแล้ว มันก็เข้าได้นะครับ แต่เนื่องจากผมอัดแฟบอยู่นะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะถ่ายได้ไหมนะ เพราะมันเปิดเกมเนี่ย แม่งกำลังโหลดนะครับ โอ้ เกมนี้ไม่ใช่เป็น คือปัญหาเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเกิดกับเกมที่ไม่ใช่เกมแท้นะครับ ก็เกมนี้ที่ผมเล่นเนี่ย ก็ไม่ใช่เกมแท้หรอกนะครับ ไม่มีตังค์ มีตังค์เมื่อไหร่จะซื้อ สนุกมากครับ โอเคครับ มันก็ถ่ายได้ปกตินะครับทุกอย่าง โอเคนะครับ ก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ หลังจากที่แก้ fix กันไป ก็สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับ หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอเลยนะครับ หรือต้องการโปรแกรมดีๆ หรือ มีไฟล์ error อะไรแปลกๆ ไฟล์ .dll หรือมีอะไร แบบแม่งทำไม่เป็นก็คอมเมนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองหาวิธีมาแก้ไขนะครับ จะมาพยายามตอบให้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็ ถ้า เข้าขั้นจริงๆก็อาจจะทีมวิวเข้าไปเลยนะครับ ก็ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ที่channel ของผมนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ